สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะเราจะแก้โจทย์ปัญหากันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า150ข้อ2แก้โจทย์ปัญหา ข้อ 2.1 ตะกร้าใบแรกมีมังคุด13ผล ใบที่2มีน้อยกว่าใบแรก5ผลใบที่2มีมังคุดกี่ผลโจทย์ถามใบที่2มีมังคุดกี่ผล โจทย์บอกตะกร้าใบแรกมีมังคุดกี่ผลคะจากโจทย์ตะกร้าใบแรกมีมังคุด13ผล ใบที่2มีน้อยกว่าใบแรกกี่ผลคะ ใบที่2มีน้อยกว่าใบแรก5ผล ใบแรกมี13ผลใบที่2มีน้อยกว่าทำยังไงถึงจะน้อยคะต้องทำวิธี ลบประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า13ลบด้วย5ทำการลบเลขค่ะ13ลบ5 5แล้วนับให้ถึง13 5แล้ว6 7 8 9 10 11 12 13เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ8ข้อ 2.1 ตอบใบที่2มีมังคุด8ผล ข้อ 2.2 ลุงมีส้มโอ 16 ผล มีฝรั่งมากกว่าส้มโอ 4 ผล ลุงมีฝรั่งกี่ผล โจทย์ถามลุงมีฝรั่งกี่ผล โจทย์บอกลุงมีส้มโอกี่ผลจากโจทย์ ลุงมีส้มโอ 16 ผล มีฝรั่งมากกว่าส้มโอกี่ผลคะจากโจทย์มีฝรั่งมากกว่าส้มโอ 4 ผล มีส้มโอ 16 ผล มีฝรั่งมากกว่าส้มโอ 4 ผล มีฝรั่งกี่ผลมากกว่าต้องทำวิธี บวกประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 16 บวกด้วย 4 ทำการบวกเลข 16 กับ 4 จำนวนใดมากกว่ากัน 16 16 ไว้ในใจ 4 กลางออกมา นับรวมกัน 16 แล้ว 17 18 19 20 ข้อ 2.2 ตอบ ลุงมีฝรั่ง 20 ผล เป็นยังไงบ้างคะสำหรับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ